ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เรื่องที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้ก็เพื่อเตือนสติไม่ให้ท่านผู้ฟังเกิดความประมาท และให้ตื่นตัวอยู่เสมอว่าอีกวันหนึ่งข้างหน้าเราก็ต้องเจอต่อภัยธรรมชาตินี้อย่างแน่นอน เพราะเราได้เกิดมาในยุคสมัยที่โลกกำลังแปรปรวน หรือมาเกิดในยุคที่เปลือกโลกเสื่อมเราต้องทำใจยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะโลกเป็นอย่างนี้โดยธรรมชาติในตัวมันเอง อย่าไปเชื่อมั่นในเทคโนโลยีและหลักวิทยาศาสตร์จนลืมตัว สิ่งเหล่านี้มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น เมื่อถึงกาลเวลาของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป หลักวิชาการต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ ก็จะไม่สามารถช่วยเราได้เลยสำหรับหัวข้อในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงจุดจบของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในยุคสมัยที่พวกเราอยู่ในโลกปัจจุบันนี้จะมีปัญญาชนที่มีความรู้ดีในหลักวิทยาศาสตร์ มีความฉลาดในอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ เทคโนโลยี มีความสามารถทำดาวเทียมขึ้นโคจรในอวกาศเพื่อเป็นสื่อถ่ายทอดข่าวสารลงมาสู่เทคโนโลยีและสื่อสารในอินเทอร์เน็ตอย่างคล่องตัว ฉับไวในการทำงาน ได้นำมาใช้ประโยชน์ในสังคมยุคนี้ได้เป็นอย่างดี เรียกว่าเป็นยุคของปัญญาชนมีความโดดเด่นที่สุดเช่นกัน เหตุผลที่ว่านี้ในกลุ่มปัญญาชนทั้งหลายเหล่านี้ยังศึกษาไม่ถึง จึงได้มองโลกไปในทางที่ดีไปเสียทั้งหมดส่วนความไม่ดีที่เลวร้ายไม่ได้คิดวางแผนรองรับไว้เลย นั่นคือภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นในยุคต่อไป หลังจากภัยธรรมชาติที่ผ่านไปแล้ว แทนที่ชีวิตความเป็นอยู่ของมวลมนุษย์จะมีความสุขสบาย ก็ตรงกันข้าม ชีวิตความเป็นอยู่ยิ่งย่ำแย่เลวร้ายลง จะได้รับมลพิษจากภัยธรรมชาติที่ตกค้างอยู่เป็นอย่างมาก ดินฟ้าอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจะมีมลพิษภัยนานาประการได้เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มนุษย์ทั้งหลายจะอยู่กันด้วยความเป็นทุกข์ มีความลำบากอย่างแสนสาหัส ทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตอยู่รอด ไม่มีใครๆช่วยเหลือกันได้ ทางฝ่ายบริหารการปกครองบ้านเมืองเหมือนได้ถูกยุบตัวลงโดยปริยาย หน่วยงานราชการทุกกระทรวงทบวงกรมก็ได้รับผลกระทบต่อภัยธรรมชาตินี้เช่นกัน เอกสารข้อมูลในการทำงานต่างๆเกิดความเสียหาย ข้อมูลอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ คอมพิวเตอร์ หรือเครื่องรับสัญญาณจากดาวเทียมสื่อสารต่อกันไม่ได้ เพราะดาวเทียมเองก็เกิดมีปัญหาขัดข้องในการส่งสัญญาณ ไม่ทำงานสื่อสารลงมาสู่คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต หรือเครื่องรับสัญญาณอื่นใดได้เลย ผู้มีความรู้ในทางคอมพิวเตอร์ในแผนกใดก็ตาม เมื่อสัญญาณจากดาวเทียมส่งเข้าไม่ได้ คอมพิวเตอร์ก็ทำงานไม่ได้ ความรู้ที่มีอยู่ก็เอาไปทำงานอะไรไม่ได้ นี่คือการทำงานสื่อสารในทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีต่างๆ ก็จะสิ้นสุดจบลงตรงนี้ ชีวิตความเป็นอยู่ก็จะต้องเริ่มต้นใหม่ตามธรรมชาติเอง มนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้ยอมรับว่ามีปัญญาคิดค้นเอาสิ่งต่างๆ มาเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกได้ดี คิดประดิษฐ์สื่ออุปกรณ์ในการทำงานช่วยความจำแทนสมอง เก็บความรู้เอาไว้ แต่ก็น่าเป็นห่วงที่มนุษย์อ้างตัวว่าเป็นผู้ที่มีความฉลาด แล้วเอาความรู้ความสามารถทางสติปัญญาไปฝากไว้กับคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต เมื่อสัญญาณจากดาวเทียมยังทำงานได้อยู่ ก็ทำงานให้สำเร็จได้ เมื่อสัญญาณจากดาวเทียมมีปัญหาขัดข้อง คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต ก็เกิดความขัดข้องเช่นกัน จะทำงานให้สำเร็จเป็นไปได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้เลย วิธีการไม่ตรงต่อเป้าหมาย จะนำมาใช้กับปัญญาความรู้ความสามารถของตนเองไม่ได้ ในหลักการข้อมูลต่างๆ ทางหลักปฏิบัติการ เอาปัญญาความรู้ ความสามารถไปฝากไว้กับคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตไว้แล้ว เมื่อสัญญาณจากดาวเทียมมีปัญหา คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต ก็มีปัญหาไปด้วย จึงไม่สามารถดึงข้อมูลข่าวสารออกมาใช้งานได้เลย ถ้าเป็นอย่างนี้ ความรู้ความฉลาดก็จะกลายเป็นความโง่ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อในยุคนี้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ความเป็นอยู่ของมนุษย์จะอยู่อย่างไร การพัฒนาหรือธุรกิจต่างๆ เหมือนกับว่าได้ปิดตัวลงแบบถาวร จากนั้นไปจะไม่มีเทคโนโลยีทุกประเภทมาประกอบสื่อในการทำงานอะไรได้เลย คำว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตน ก็จะพลอยหมดความหมาย ทำอะไรไม่ได้ ความรู้ความสามารถ ความฉลาดจะหดหายไปจากตัวเอง โดยไม่รู้ตัว จะเป็นผลกระทบในการทำงานการปกครองอย่างใหญ่หลวง ในยุคนี้สมัยนี้ มนุษย์เราได้สร้างความเจริญไว้ในโลก มีมากมายหลายอาชีพ ได้สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกสบาย ให้แก่ตัวเอง และส่วนรวมเอาไว้ จะทำงานให้แผนกใด ก็ทำได้อย่างรวดเร็วทันใจ ทำได้ทั้งดาวเทียม การใช้สัญญาณสื่อสาร ทำเครื่องบิน รถเรือ เพื่อเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการเดินทาง จะไปไหนมาไหน รวดเร็วทันใจตามที่ต้องการ เมื่อภัยธรรมชาติยังไม่เกิด ความรุนแรงก็พออาศัยขับขี่ไปมาได้ ในวันหนึ่งข้างหน้า เมื่อเกิดภัยพิบัติรุนแรงขึ้น สิ่งอำนวยความสะดวกในการไปมาก็จะหมดยุคหมดสมัยลงไม่ใช่ว่ามนุษย์มีความรู้ดี มีปัญญาที่ฉลาด มีความสามารถจะรักษาไว้ได้ ตัวภัยธรรมชาตินั่นเองจะเป็นตัวตัดสินชี้ขาดแทนมนุษย์อยู่แล้ว เพราะเทคโนโลยีที่มนุษย์คิดขึ้นมาใช้งานจะเป็นเพียงบางยุคสมัยเท่านั้น ถ้าได้ศึกษาประวัติของโลกว่ามีความเป็นอยู่และเป็นมาอย่างไร ก็ไม่ปรากฏว่าเทคโนโลยีที่ก้าวไกลเหมือนในยุคปัจจุบัน ฉะนั้นมนุษย์ไม่ควรจะลืมตัวว่าสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นใช่ว่าจะอยู่ถาวรตลอดไป เพราะในทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือเกิดขึ้นจากความสามารถของมนุษย์ที่ได้สร้างขึ้นมาก็ตาม ทุกอย่างจะต้องตกอยู่ในความเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนั้นๆ เมื่อวาตภัย อุทกภัย อัคคีภัย และภัยต่างๆ ได้ทำลายในสิ่งอำนวยความสะดวกที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นให้หมดไปแล้ว หมู่มนุษย์ในยุคนั้นก็จะเหลืออยู่น้อย และอยู่กันเหมือนเศษมนุษย์เดนตาย จะพากันอยู่สถานที่ใดก็หาเลี้ยงชีพ พอให้มีชีวิตอยู่ได้ไปวันต่อวัน ไม่มีความคิดในการเสริมสร้างพัฒนาความเจริญในทางโลก ไม่มีความเจริญในทางพัฒนาแต่อย่างใด การไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน ต่างสถานที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการเดินทางเหมือนยุคปัจจุบัน จะส่งข่าวสารต่อกันด้วยวิธีใดก็จะทำไม่ได้ว่าใครพากันอยู่ที่เมืองอะไร อยู่ที่ไหน จะไม่รู้กัน จึงเป็นต่างกลุ่มต่างอยู่ ไม่รู้กันว่าใครเป็นญาติใคร พี่น้องอยู่ที่ไหน จะไม่รู้กัน แม้แต่การศึกษาหาความรู้ในหลักวิธีการต่างๆ ก็ไม่มีครูผู้ที่จะให้คำแนะนำสั่งสอน จะอ่านหนังสือไม่ได้ เขียนหนังสือไม่ได้ ต่างคนต่างกลุ่มทำมาหากินเท่านั้น ถ้าจะดูประวัติศาสตร์ประกอบเป็นพยานหลักฐาน ก็ให้ดูประวัติแต่ละประเทศว่ามีความเป็นมาอย่างไร ทำไมตัวหนังสือไม่เหมือนกัน ทั้งภาษาสื่อสารต่อกัน และประเทศก็พูดกันไม่รู้เรื่อง ก็เพราะครั้งก่อนได้ประสบภัยธรรมชาติที่เด่นตายกันเกาะกันเป็นกลุ่ม นานๆเข้าเป็นกลุ่มใหญ่กลายเป็นประเทศจึงแตกต่างกันทางภาษา เรื่องของภัยธรรมชาตินี้ บางคนอาจไม่เชื่อเลยว่าจะเกิดขึ้น บางคนอาจจะเชื่ออยู่บ้าง แต่คิดว่ากว่าจะเกิดอีกนาน หากตายไปก่อนแล้วจะไม่ได้เจอ ไม่มีผลกระทบกับตัวเอง ให้ท่านคิดต่อไปอีกว่า เชื่อในผลของกรรมหรือไม่ และเชื่อในภพชาติการเกิดใหม่หรือไม่ เมื่อจิตยังมีกิเลสตัณหาเป็นเชื้อพาให้เกิด จิตก็ต้องกลับมาเกิดในชาติใหม่ได้ เมื่อได้มาเกิดในชาติใหม่ ก็จะได้เจอต่อภัยธรรมชาตินี้อีกมิใช่หรือ เรื่องความไม่เชื่อต่อผลของกรรมดีกรรมชั่ว เรื่องไม่เชื่อในภพชาติในการเกิดใหม่ ความไม่เชื่อในเรื่องอย่างนี้เป็นความเห็นเฉพาะตัวเท่านั้น ในหลักสัจธรรม ความจริงจะเป็นสิ่งตายตัว ไม่เป็นไปตามความเห็น ตามที่เรามีความเข้าใจอยู่นั่นเอง เมื่อได้ฟังแล้วก็ต้องตั้งสติให้ดี ใช้ปัญญารอบรู้เท่าทันในความเป็นอยู่ของโลกให้ได้ ในยุคต่อไปในช่วง หกพัน ปีกว่าข้างหน้า จะมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นอย่างรุนแรง ทางที่ดีเราควรหาวิธีเว้นวรรคในการเกิดในชั่วขณะหนึ่ง เมื่อหมดยุคที่มนุษย์มีอายุขัยสิบปีไปแล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสังคมยุคใหม่ ภัยธรรมชาติจะสิ้นสุดลงในยุคนั้น สภาพความเป็นอยู่จะมีความสมบูรณ์ มนุษย์จะมีอายุขัยเพิ่มขึ้น เราจะมาเกิดใหม่ในยุคนั้น สมควรที่จะมาเกิดได้ เพราะในยุคนั้นเป็นยุคของผู้มีบุญจะลงมาเกิดร่วมกัน ชีวิตความเป็นอยู่จะมีความสุข ฟ้าฝนจะตกต้องตามฤดูกาล สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ